สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีนะครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยทางเราต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง GPX นะครับมีโปรแรงส่งท้ายปีของรถในรุ่น Legend 250 Twin เพียงจองรถ Legend 250 Twin ทางออนไลน์นะครับ รับ Gift Voucher ส่วนลด 5,000 บาท แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์นานถึง 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ โดยโปรโมชั่นนี้จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2022 นี้ โดยสามารถจองรถได้ที่ทาง booking.gpxthailand.com ครับ โดยตัวรถ Legend 250 Twin นั้น จะเป็นรถคลาสสิกเรโทรสุดคูลนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 สูบ พิกัด 250 ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด GPX FI นะครับ ตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวัน และเสริมความเท่ที่มาพร้อมความปลอดภัยด้วยดิสเบรกหน้าคู่ครับ เอาละครับกลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ ทาง Yamaha Motor ไต้หวันนะครับ ผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha สำหรับในไต้หวันโดยเฉพาะเนี่ยได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปแบบสกูตเตอร์ในคลาส 155 cc รุ่นใหม่กับเจ้า Yamaha Augur 155 นะครับรถสกูตเตอร์ที่มาพร้อมกับงานออกแบบที่แหวกแนว แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมขั้นสูงนะครับที่หาไม่ได้จากสกูตเตอร์ในระดับเดียวกัน Yamaha Augur 155 2023 นะครับ เป็นสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่มีงานออกแบบที่อิงมาจากหัวลูกศร ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนหน้าของตัวรถนั้นจะยื่นออกมาเป็นทรงแหลม คล้ายกับหัวของลูกศร ซึ่งมันถูกพัฒนาตามหลักการ Aerodynamic นะครับ โดดเด่นด้วยระบบไฟ DRL แบบยาว 3 ชุด ที่วางล้อมรอบระบบไฟหน้าแบบ monofocus ทำให้ตัวรถมีความโฉบเฉี่ยว และดูล้ำสมัยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว พื้นฐานของรถรุ่นนี้นะครับ ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม Yamaha Force 2.0 ซึ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วในไต้หวัน สังเกตได้จากตัวถังด้านท้ายของมอเตอร์ไซคันนี้ที่เหมือนกันนะครับ ส่วนท้ายจะมาพร้อมกับโช้คหลังคู่และก็บังโคลนสไตล์สปอร์ต ซึ่งทางผู้ผลิตเองได้ใส่ความแตกต่าง และก็จับเอาเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ขั้นสูง ที่หาไม่ได้จากสกูตเตอร์ในระดับเดียวกันนะครับ ซึ่งระบบนั้นก็คือ Yamaha Lean Light Assist หรือว่า YLLA นั่นเอง โดยเจ้าระบบ YLLA นั้นนะครับ จะเป็นฟังก์ชันไฟส่องสว่าง ที่จะโฟกัสไปที่ถนนอัตโนมัติ เมื่อรถมอเตอร์ไซค์มีการเอียงนะครับ โดยระบบนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำให้ความสว่างที่ส่องไปยังท้องถนนนั้นดีขึ้นทำให้การขับขี่ช่วยลดจุดอับจากการเปลี่ยนทิศทางของระบบไฟเมื่อตัวรถเลี้ยว อีกทั้งยังมีโหมดปรับแสงสีอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในสภาวะปกติ ตัวรถจะให้แสงไฟสีขาว และสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดไฟสีเหลือง เพื่อใช้ในสภาพอากาศที่มีหมอก หรือในขณะที่ยามขับขี่ ที่สภาวะแสงกำลังจะเปลี่ยนจากสว่างไปมืด หรือจากมืดไปสว่างครับทำให้ผู้ขับขี่สามารถขับขี่ตัวรถและมองเห็นสภาพถนนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เจ้า Augur 155 นั้นค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียว มีการติดตั้งเซ็นเซอร์แรงดันลมในยางมาให้นะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับจะถือได้ว่าเป็นคันแรกเลย ที่มีการนำมาใส่ในเครื่องยนต์ที่มีขนาดต่ำกว่า 300 ซีซีนะครับ และก็เป็นเพียงรถรุ่นเดียวนะครับในคลาสไม่เกิน 200 ซีซีที่มีเซ็นเซอร์นี้ติดตั้งมาให้ ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆบนตัวรถนั้น นอกจากระบบไฟ LED รอบคันแล้ว ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ Yamaha Smart Key ที่ทำให้การเข้าถึงตัวรถนั้นง่ายดาย อีกทั้งยังสามารถส่งเสียงเพื่อระบุตำแหน่งตัวรถ พร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ TFT ขนาด 4.3 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Y-Connect เชื่อมต่อข้อมูลการสื่อสารสมัยใหม่ พร้อมทั้งแจ้งเตือนอาการผิดปกติเบื้องต้น และการแจ้งเตือนระยะในการบำรุงรักษาตัวรถล่วงหน้า นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ ABS แบบ Dual Channel นะครับทางด้านหน้าและด้านหลัง ระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี เสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ให้มากขึ้นอีกด้วย โดยขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับจะมาที่พิกัด 155 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft พร้อมกับระบบ VVA ที่เป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับที่จะทำให้อัตราเร่งของตัวรถนั้นมีความสม่ำเสมอในทุกๆย่านความเร็ว ซึ่งเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับก็เป็นขุมกำลังชุดเดียวกับที่ทาง Yamaha ใช้ในทางรุ่น Aerox NMAX ในตลาดปัจจุบันนั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับรถรุ่นนี้ก็ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อทำตลาดในไต้หวันโดยเฉพาะ ส่วนในอนาคตนั้นมันจะมีโอกาสไปทำตลาดในประเทศอื่นอีกหรือไม่ ต้องมาติดตามกันครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.